ใช่ แล้วแบบชอบลืมไว้อะไรเงี้ย หลอดน้อย อืมกินไม่เป็นหรอก
กินไม่เป็นอะไรไม่กินไม่ออก
ทำยากมากเลย ไหนโทรศัพท์มาดิ เปิดได้หน่อย
ไม่ได้โทรศัพท์มา
อื ม
โทรศัพท์คุณชอบคุณเอาไปของพวกตั้งแต่เมื่อวาน
อะไร เมื่อวานไลฟ์แล้ว
ไม่เห็นอ่ะ
อ๋อนี่ไง นี่ลูกชายถ่ายมาได้
เข้ามาถ่ายในนี้สักนิดนึงเลย กับบัวกับแก
เอาหัวเอาหัวมาแล้ว
มา
เอาก็ถ่ายไม่ได้เนาะ คุณจะถ่ายตอนนี้ที่ถ่ายไม่ได้อ่ะ
เลื่อนไปก่อนไหมล่ะ
หึ
เลื่อนมันก็ช้าอีกอะ
ได้
ช้าไปหมดเลย อุ้ย รูปหัวใจ
เลย
ก็เอาให้บัวนั่งเล่นกับพี่หัวทั้งวันเลย
ไม่ได้ไม่มันยอม พรุ่งนี้ผมจะถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ แต่ว่า บัวไม่ยอม
ก็ตอนแรกว่าหายตัว น้อย น้อยไปเร็วน้อย
อืม ถ่ายไงวะเนี่ย ให้นอน นอนปะหัว
ไม่ถ้าถือได้อะ
คืออะไร
ถ้าอยู่บนค้อนได้อะถ่ายได้ไหมนิดเดียว
มันอยู่บ่ได้ แต่มาหัว
นิดเดียว นิดเดียว
เอาหน้าออกมาได้อยู่ <laughs> แล้วหัว เอาหน้าออกมาในช่องไหนได้อยู่ ได้อยู่นะ ถ้าไม่ได้ก็ ไปมาถ่ายที่หลัง ที่บัวงี้เหรอ หืม
รับตัวได้ไหม
พัดได้ไง ได้พี่พี่หมีเหรอ พัดแล้วพี่เหรอ เอา
รับแต่ของแม่ส่งไปก่อนนะ
มันแล้วแต่อะไรอ่ะ เออ ไปทั้งที่เดี๋ยวเขาได้ เรา เข้ามาแชร์อย่างนี้ไหม แชร์ไม่ง่ายกว่านี้ แชร์แล้วแล้วก็ถ่ายเลย เดี๋ยวเอางี้ คุณนั่งงานผมอยู่ข้างล่าง ไปบอกแซม แต่ผมไม่ชอบชุดนะ มันเปลี่ยนได้ใช่ไหม
จะใส่แบบไหนบอกมา
แบบพระอินทร์ <laughs> เท่ว่ะมันเท่อะ อยากได้แบบใส่แบบทักซิโดกับลูกชายนะได้ไหม ใช่ปะ วันนี้หยุดพักอยู่บ้านกันหรือจ๊ะ ก็ไม่ได้หยุดนะคุณแม่ รออีกแป๊บนึง ก็ไปขายของต่อละ อันนี้คือกินข้าวครับ
สมมติหัวขึ้นแล้วก็คืออยู่ตลอดก็ถ่ายได้อยู่นะนิดนึง
ข้าหัว และแค่เขาไปจังสี่ได้วะ
เดี๋ยวเป็นจังหวะ ใส่อะไรก็ได้
ตัวกับยุงสี่ไอ้กะ ยุงกลางนะ ได้วะ
จอมวงว่าคุณมาเจ๊ยังเอากลางเลย
แบบไหน
ตาดีด้วย มันก็ยัง
ไหนทดสอบดิทดสอบ
จังหวะเลย
ไม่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 
เราสองคน ไม่ใช่หมายถึงว่าเนี่ย
ไม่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 เข้ามา
หัวยืนอยู่แล้วเราก็ลองเดินเข้าไปยืนข้างๆดูสิอะไรอย่างเงี้ย เลี้ยว
คนเยอะก็เป็นอีกแบบ พวกนี้คนเยอะเนี่ยแต่คนละกล้องเดินไปเดินมาเนี่ย แซมเหมือนกันต้องผูกไว้ อันดับแรกถ่ายแซมก่อนเลย
อย่ามัน อย่ามันเศร้าท้าไปเว้ยเหมือนกัน
น้องโนเขาอยู่ตรงกลางระหว่างแม่กับป้าเขามีความสุข
โน่เหรอ
อืม
เดี๋ยวไปขี่ไปปะ ขี่ไปทำงานปะ
บอกให้ทำทำอะไรมันจะอยู่บ้านเฉยๆ
เขาไปอยู่นู้นวันนี้วันนี้เขาไปสี่ตัว
จับกล้อง
สี่สาวไปอยู่ตรงกลาง นี่ก็แจกยา สวัสดีครับแม่เมนูสวัสดีครับ สุดหล่อ เปิดยังไม่เหรอไม่หล่อหรอกไปไหนก็ได้กันไหนก็อยู่ อืมเอาดูถือหัว วันนี้เรามาเล่นวัน แผลเมื่อเช้าโน ใส่บาตรยังเอ้ยใส่บาตรคุณแม่ปกเลย มันต้องส่งมาเพิ่มเหรอ
ฮะ
ฮะ ส่งมาเพิ่มเหรอ
ฮะ
แม่ ส่งมาเพิ่มตอนไหน
ตีสอง
อืม อ๋อแบบว่าอ๋อ ของคุณอยู่บนแหย่งเงี้ยเหรอ มันก็ง่ายนะ ฮะ
แต่คุณต้องใส่โฟมใส่
แต่งเลย แต่พี่ดาว พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ถ่ายพรีเวดดิ้งพี่ดาว แต่ว่า จับลูกยังไม่ได้เนี่ย ก็สำคัญ ไม่ให้ถ่ายน่ะ นี่ดี
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้บัวก็ เป็นเด็กดีน่ารัก
เอาให้บัวยื่นคอออกมาถ่ายกันได้ไหม
พรุ่งนี้บัวเขาจะเป็นเด็กดีน่ารักเลย
หัวก็ เอางี้โซ่ ถ้าบัวนอนใช่ปะ บัวนอนปุ๊บผมก็วิ่งเข้าไปผมก็วิ่งเข้าไป
ขึ้นได้ได้เลยกันจะขึ้นขึ้นขึ้นตกมึง ร้องเที่ยวนั่นก็ลอง
กูโคตรหล่อเลยนะเขายืนท่าหน้าปกเลยไหมมีแนวแนวนอนไหม
ตกยังไงที่หัว
อ่าไปให้นอนนอนลงอ่ะพอนอนนอนได้แล้วขึ้นไปจับตู้ได้ก็เหวี่ยงเลย
เอาเหรอ มีโมเมนต์แบบนั้นด้วยเหรอ
เหวี่ยงเนี่ย
น้องแม่นี้ บัวน่าจะรู้งาน ถึงวันบัวเขาทำได้เลย
เออเนี่ยผมก็ขี่ไง คุณก็อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนอะไรอยู่ข้างล่าง
แต่จริงๆเสียเล่นเล่นขึ้น
โซ่อยู่ข้างบน
เรามาขึ้นหรอกเดี๋ยว
อ๋อนั่งข้างบน
ขี่ตกอายเขาแบบ
ตายแล้ว
ก็ลองดู
ตัวเจอกันติดผาดนี่เต็มเต็มหลังนี่ปวดแล้ว
เออมึง มึง อ่นไปรอเลยละวะ ไอ้วัดต้องบัวเทียสองเทียแล้ววะ
ไอ้อ้วนคนอันนี้คือร้อยเหรอ อ้วนจะไปเก็บอ้วนแล้วร้อยเลย คือที่บางกลางเลยไอ้ ปุ่มเลย ที่เป็นคนภาษาไทยนั้นไอ้
ถึงแล้วเหรอ เฮ้ยจะหมดรู้งานได้ไงเนี่ย เอ็นดูใครดี เฮ้ย ถึงว่าเลย พี่แซมก็ คือ ถามว่าขี่ขี่ได้นะครับแต่แบบจะไปอยู่ข้างล่างก็เสียวๆนะ ยังไงดีอะ เอาขี่เนี่ยขี่บนแยงเนี่ยเหรอ ฮะ โซ่ ขี่บนแยงเนี่ยเหรอ เท่ดิ อีกแบบเลย เอาฟันคุณมันตายแล้วมันทำไมมันไม่หลุดอ่ะ
ไม่ได้ตาย
มันเป็นไร
อ๋อ ฟังคือก็ตลกดีว่ะเหมือนเด็กน้อยเลยอะ
ไหน
เหมือนฟันเด็กน้อยอะ
ฟันสวยเลยดิ เรียกกันดีเลย
ฟันเล็กกระจิตลิดเองอะ ทำไมฟันมันเท่ากันอย่างเงี้ยหมอเกาฟันให้เหรอ
ยังไง
หมอตัดเท่ากันเหรอ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ฮะ
เท่ากันเอง
ไม่เชื่อ
มันเท่ากันเอง มันเท่ากันเอง
ไม่หมอต้องตัดเนี่ย
ไอ้มีตัดเลยดิเอา เท่ากันเองทั้งบนทั้งล่างดูเลย
ไม่หมอตัดแน่ๆ ไม่ทำไมไม่มีเขี้ยวมีอะไรออกมาเลย
ไม่ได้ตัด เขี้ยวได้ไงเขี้ยวได้ไง สึกหรอแล้วกันเลย มันเท่ากันเองดูดิ ใครจะมาตัดฟันนะ เอฟ ซี เฮ้ย ชื่นบัวได้ชื่นแต่งตัวอะไร
ไม่แต่งเอาชุดวันเกิด
โนล่ะ
ก็ชุดวันเกิด
เอาดำดำพอใช่ไหม
ใช่ดำดำ ดำเมี่ยมเมี่ยมเลย
เจ๊อะ
ก็ดำเมี่ยมเมี่ยมเลย
เจ๊ไปถ่ายนู่นเหรอ
สงสัยจะได้ถ่ายกับเจ๊กับเจ๊กับเด็กๆนี่แหละใส่ชื่อ
เจ๊ถ่ายอยู่ไหน
อยู่ไหนก็ถ่ายอยู่ในวัดอะไรอย่างเงี้ย
มี วัดป่าเจียงเลยนะ
อืม ถ่ายไงก็ถ่ายไปเถอะ
เอาแค่มีบัวก็พอละ เนาะ
อยากถ่ายกับหมาเลยแต่กลัวหมามันทำชุดเขาพัง มันต้องกระโดดใส่โซ่แน่เลย
บัวลูก ทำไมหนูคิดดื้อเลยลูก
จริงๆแซมก็ถ่ายได้ เพราะว่า
ที่ไหนที่วัดเหรอ ฮะ เอาเป็นว่า ถ่ายอยู่ในบ้านดีที่สุด เข้าใจปะ ล็อกคอถ่ายดีที่สุดเชื่อผมเลยจบงาน หวานจังของเรื่องสตาร์ ครับผม ที่ไหน
เก็บของทันแมงวัน
ป้อนอาหารบัวเหรอ
แมงวันมาแต่ใส่เนาะ
มากับเอ่อ อันนี้แหละ
พี่บัวช้างพลายน่ารัก รูปหล่อน่ารักแสนซน
ดึงเงอะดึงเงอะ
อ่าถึงแล้วถึงแล้วไม่ได้แล้วดึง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 แล้วดึงเริ่มดึงเริ่ม
ย่าวันนี้มีครับ
ถึงเริ่มถึงเริ่ม
คุณแม่ปตา
ดึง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 แล้วรูปหล่อ ดึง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 แล้ว ถึงเริ่มถึงเริ่มแล้ว ถึงไหมลูก ถึงไหมลูก ถึงไหมลูก
ไม่ผมไม่นอน
ใครแกล้งน้อง ใครแกล้งน้องพี่แกล้งน้อง ใครแกล้งน้อง
ใช่ มีแต่คนแกล้ง
น้องแกล้งแม่เหรอลูก ดึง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 
โฟร์มาเอา ให้พายขวัญเมืองยังถ่ายรูปเตรียมให้เห็นแล้ว เออคือ ยังไงคุณแม่ครับ
ดึงแม่รักหน่อย แม่รักอ้วนตัว แม่รักอ้วนตัว ดึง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  ดึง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  ถึงไหมไม่เล่นด้วยอ่ะดึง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  โอ้ โอ้โหดูอ้วน กอดได้ไหมเนี่ยขอกอดหน่อยได้ไหมเนี่ย แม่กอดได้ไหม แม่กอดได้ไหม
ดูสายตาดิ อืม
สายตาน่ารัก
สายตาอืม
สายตาน่ารัก
มองอย่างเงี้ย
น่ารักจะตาย
อืม นี่นี่ถ่ายงานตัวเอง นี่ถ่ายงี้แหละได้อยู่ อะไรเหรอ สะดุดเหรอ อืม ถูซ้ายถูขวาอยู่ อ่าผมอาบน้ำนะครับ แล้วก็จะไปข้างหน้าร้านนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ เอฟ ซี เท่าไหร่ครับ วันนี้ก็จะมีสี่สาวแสนซนไปหน้า ร้านนะด้วยสี่สาวแสนซน สวัสดีครับ